ทดสอบอ่าง F01 1.5 เมตรนะครับ มีระบบน้ำวน อันนี้เป็นก๊อกแบบผสมกันเลยนะครับ ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็น นี่ร้อนครับ อันนี้ผสมน้ำเย็นเข้าไป สามารถเปลี่ยนให้ออกไปที่ก๊อกได้นะครับ หรือว่าให้ออกที่ฝักบัว ปิดนะครับ ต่อไปจะทดสอบระบบน้ำวนนะครับ ตัวน้ำวนนี้สามารถปรับความแรงได้นะครับ อันนี้เบาสุด ปรับเพิ่มความแรง แม็กครับ ระบบทำงานปกตินะครับผม